เหนื่อยนะครับ แต่ผมรู้สึก happy มากกับอัลบั้ม ngu สอง นะครับ ได้ปล่อยสู่สาธารณชนแล้ว สวัสดีครับคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง God of Pie นะครับผม แล้วก็น้องมาวิวนะครับ วันนี้เราอยู่ด้วยกัน สองคน เราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ เจ วัน Mill นะครับ เห็นล่าสุดที่เพิ่งปล่อยเพลงออกมานะครับ แล้วก็เป็นการ complete อัลบั้มที่ สอง ของ เจ วัน Mill กับตัวย่อที่เป็นตัวย่อว่าตัว
N ตัว G ตัว U
แล้วก็มี to นะครับ ถ้าเกิดออกเสียงเป็นภาษาไทยมันจะอ่านว่างูนะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษตัวย่อ ngu ย่อมาจาก never give up หรือที่แปลว่าไม่ยอมแพ้นั่นเองนะครับทุกคน
แล้วก็มีน้องแนะนำมาว่าอยากให้พี่ react ทั้งหมดในอัลบั้มเลยในคลิปเดียวซึ่ง
จริงๆก็อยากจะทำแต่ว่าถ้าทำแล้วมันจะยาวมากนั้นเดี๋ยวเอาไปเป็นทีละเพลงก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปฟังเพลง พี วี กันพร้อมๆกันเลยครับ
I'm in Bangkok with my bro. See the buildings and shit. You already know.
Stay with Vegas on the wave.
Yeah, shout out to my brother, yeah, he geeking up with me. Pills in hard, yeah, we in a Lamborghini. We got different wishes, กูเห็นภาพกันเป็น three D. People show me love when I come to the city. At the same time, พวกมึง tryna be me. เห็นพวกมึง yeah, when I come to M B B. I came a long way, like my name was Pee Wee. P D P. กูนั้นมี F N อยู่ในปังเกงกูไม่อยากพูดแค่ my brother ก็ perfect end. I do not speak of these people, they know my name. All I gotta do คือกูนั้น and I'm pray. Yeah, I don't know fuck with it. Yeah, I keep me a K. Walkie I pull me a A. Got a bunch of X out train. Finna clean up my diamond chain. Got a bitch at the crib, I don't call me. Kick the bitch out like a tape. Yeah. คนชอบถ่ายรูปตอนกูอยู่ใน party กูไม่ชอบคุย I can't fuck with nobody. ถ้ามึงอยาก beef พี่กูจะ catch your body ให้มึงสิบปี I will never say sorry. Doing this shit since I was a shawty. Skip school, used to be on the molly. Fuck drugs, I just keep getting money. I told you the rest you funny. กูนั้นอยากจะได้แค่ money. The rap game shit funny. กูจะบอกให้มึง Ginobili. Pussy boy, you are funny. You can't get slide like a roti. Slide. Shout out to my brother, yeah, he geeking up with me. Pills in hard, yeah, we in a Lamborghini. We got different wishes, กูเห็นภาพกันเป็น three D. People show me love when I come to the city. At the same time, พวกมึง tryna be me. เห็นพวกมึง yeah, when I come to M B B. I came a long way, like my name was Pee Wee. P D P. กูนั้นมี F N อยู่ในปังเกงกูไม่อยากพูดแค่ my brother ก็ perfect end. I do not speak of these people, they know my name. All I gotta do คือกูนั้น and I'm pray.
เป็นไงบ้างมาวิวกับเพลงนี้นะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับ สิ่งที่ พายรู้สึกได้จากเพลงนี้มันจะมีอารมณ์ของความแบบว่า น้อยใจอยู่ในเพลงนี้กับเสียงที่มันออกมาว่า <laughs> มีเสียงจึ๊ดๆแล้วก็แบบถอนหายใจนิดนึงอ่ะไอ้ช่วงท่อนนี้เรารู้สึกว่ามันจะเป็นท่อนที่แสดงอารมณ์และความรู้สึกของของของนักร้องนะฮะที่มีความรู้สึกว่าเอ้ย แล้วเหรอวะเฮ้ย อะไรอะไรเนี่ยอะไรประมาณนี้ทุกคนก็แบบ <sighs> ประมาณนี้แล้วก็มันจะมี beat บางช่วงที่มันจะมีความเป็น motivation แล้วก็เป็น inspirational music แซมอยู่ในเพลงนี้ด้วยในในบางท่อนที่ถ้าหลับตาแล้วมองภาพเนี่ยเราก็จะอาจจะจินตนาการ ว่าคนคนหนึ่งยืนคิดมากอยู่ท่ามกลางกับท้องฟ้าที่สวยงามแต่ว่าเมฆผ่านไปเร็วๆเป็น time lapse อะไรประมาณนี้ครับนะแล้วก็ฟังเพลงนี้ก็ เป็นการแรปที่ทำให้มีภาพความเป็น city หรือความเป็นเมืองใหญ่เมืองหลวงนะครับอยู่ในเพลงนี้นะครับท่ามกลางกลุ่มนะครับของคนที่มีฝันนะครับที่กำลังแรปอยู่แล้วก็กำลังมุ่งแสวงหาถึง เป้าหมายของตัวเองแล้วก็ อยากจะมีเงินอยากจะรวยอยากจะแบบมี power นะครับมีสิ่งที่ต้องการได้สามารถซื้อในสิ่งที่ต้องการได้นั่นเองนะครับ
เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูอ่าเขาเรียกว่า Instagram ของ เจ วัน Mill กันนิดนึงนะครับ
น้องเขาบอกว่า ในที่สุดอัลบั้ม ngu สอง นะครับหรือ Never Give Up สอง เนี่ยได้ปล่อยลงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอขอบคุณทีมงานนะครับและโปรดิวเซอร์ทุกคนที่คอย support ไอเดียของผมนะครับ ลองผิดลองถูกมาตลอดผมจำไม่ได้เลยว่ามันนานเท่าไหร่แล้วที่ผมได้เริ่มทำนะฮะอัลบั้มนี้แต่เอาเป็นว่าผมตั้งใจทำมากครับคุมเองดูแลเองทุกอย่างตั้งแต่เพลงยันไปถึงการผลิตแผ่นอัลบั้มนะเหนื่อยนะครับแต่ผมรู้สึก happy มากกับอัลบั้ม ngu สอง นะครับได้ปล่อยสู่สาธารณชนแล้วสำหรับใครที่ยังไม่ได้ฟังอัลบั้มนี้คุณสามารถคลิกลิงก์ที่ bio นะครับหรือที่ Instagram ของ เจ วัน Mill ได้นะครับเพื่อเลือกฟังเพลงได้ตาม streaming platform นะครับทุกช่องทางเลย streaming platform ของ J ก็จะมีอะไรบ้าง อ่า streaming platform ต่างๆก็จะมี Apple Music มี Spotify นะครับมี iTunes Store นะครับมี YouTube Music แล้วก็มี Deezer นั่นเองนะครับก็สามารถเลือกดูได้ตามความ อ ชอบของแต่ละคนไปเลยนะครับ โอเคนะก็วันนี้นะครับก็ เต็มอิ่มกับเพลงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมฝากติดตามช่องของเราด้วยนะครับ God of Pie นะครับมาเป็นกำลังใจสนับสนุนช่องเราด้วยการกดติดตามนะครับกดไลค์กดกระดิ่งแล้วก็มาคอมเมนต์ขอเพลงด้านล่างหรืออยากจะติชมแนะนำเราจะพาไปพัฒนาปรับปรุงกันต่อไปนะครับผมเอาละครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมา reaction เพลงอะไรแนวไหนอะไรยังไง ก็ฝากทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะวันนี้นะครับพายต้องลาทุกคนไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ อืมข่มขืนแมวข่มขืนแมวข่มขืนแมว